เด็กหญิง นิยาย
ชายาแพทย์พลิกชะตา บทที่ เก้าสิบสาม หลานเยียนเผชิญหน้ากับสายตาที่มีความสงสัยของอีกฝ่าย จึงได้แต่บอกอย่างท้อแท้ พระชายา ท่านอย่าใช้สายตาเช่นนี้มองข้าเลย หลานเยียนพูดได้เพียงท่านอ๋องสี่ชอบท่านด้วยใจจริงแน่ ข้าติดตามเขามาหลายปี นอกจากท่านแล้วไม่เคยเห็นเขาใส่ใจหญิงใดมาก่อน สำหรับเรื่องอื่น รอให้ท่านอ๋องสี่อารมณ์ดีแล้วค่อยถาม ให้เขาเล่าให้ท่านฟังด้วยตัวเองจะดีกว่าให้ข้าเล่า รถม้าหยุดลง หลานเยียนรู้สึกโล่งใจ รีบผลักประตูเปิดออก ชี้ไปที่รถม้าหรูหรา ซึ่งจอดอยู่ไม่ไกล แล้วหันไปบอกกับมู่อิงซีที่อยู่ทางด้านข้าง พระชายา ท่านอ๋องรออยู่บนรถม้านั่น ท่านไปตรงนั้นเถอะ รถม้าคันนี้ว่าจ้างมาจากในเมือง อีกสักพักต้องกลับเข้าเมืองแล้ว หลานเยียนเริ่มรู้สึกเสียใจที่หยิบเอาเรื่องนี้มาพูด นางรู้ว่ามู่อิงซีเริ่มเกิดความสงสัยแล้ว หัวข้อสนทนานี้ยิ่งพูดก็ยิ่งเป็นการเปิดเผยความลับ เมื่อถึงเวลานั้นคงไม่มีทางอธิบายกับท่านอ๋องสี่ได้ มู่อิงซีจ้องมองนางตาไม่กระพริบ ชั่วขณะที่จ้องตาเขม็ง คล้ายกับมองเห็นภาพเหตุการณ์บางอย่างลอยผ่านในดวงตานาง แต่ความรวดเร็วที่มีมากเกินไป ทำให้เธอไม่อาจจับอะไรได้ ภาพเหตุการณ์นั้นทำให้นางขมวดคิ้วสูง ความหวังที่จะสืบเสาะหาเรื่องรอยปานบัวแดงจากหลานเยียนก็ดับไป สิ่งที่ทำให้เธอเป็นกังวลใจคือภาพที่ได้จากหลานเยียน นางกำลังร้อนใจตามหาคน และคนที่กำลังตามหาก็เป็นผู้ที่เธอรู้จักดี โม่จิงอี้ ความหมายที่แฝงอยู่นี้ คืออาจทำให้โม่จิงอี้เดือดร้อน เช่นนั้นนางติดตามอยู่ข้างโม่จิงอี้ ก็มีความหมายแฝงว่าตัวนางเองนั้นย่อมหลบหนีไม่พ้น พระชายา หลานเยียนถูกนางจ้องมองไม่วางตา ขนหัวพลันลุก คิดว่านางยังคงฝังใจอยู่กับคำพูดตนเมื่อครู่ ขณะที่ไม่รู้จะทำอย่างไรดี ก็เห็นนางละสายตากลับมา อืม นางพยักหน้าเล็กน้อย จากนั้นก็หยิบกล่องยาแล้วก้าวลงจากรถม้า หลานเยียนมองดูแผ่นหลังนางที่เดินตรงไปข้างหน้า แล้วถอนหายใจยาวพยักหน้าให้สัญญาณกับผู้บังคับรถม้า ให้ออกรถเพื่อกลับเข้าเมือง มู่อิงซีลงจากรถม้าตน มองไปทางรถม้าของโม่จิงอี้ที่อยู่ด้านหน้าเป็นอันดับแรก เห็นเขายืนกอดอกพิงอยู่ด้านข้างประตู รอนางเดินไปด้วยใบหน้าที่แสดงออกถึงความยินดี นางเดินให้ช้าลง แล้วประเมินดูสถานการณ์รอบตัว โมจิงอี้มองดูโม่อิงซีที่เดินเคลื่อนตัวมาทางตนเองอย่างเชื่องช้าราวกับเต่า แต่เขาก็ไม่ได้เอ่ยเร่งรัด รอให้นางเดินเข้ามาใกล้ทีละก้าวด้วยความอดทน มองดูนางที่สวมชุดเสี่ยวซือ รูปร่างเล็ก เมื่ออยู่ในชุดเรียบๆก็ยิ่งดูเหมือนเด็ก รูปโฉมเดิมที่ขาวสะอาดหมดจด บัดนี้ถูกทาจนกลายเป็นสีเหลืองคล้ำ เขานวดหว่างคิ้วด้วยความรู้สึกจนปัญญา เห็นได้ชัดว่าหลานเยียนจงใจ เขาให้นางช่วยปลอมตัว นางก็ทาตัวชายาเขาจนมอมแมมเช่นนี้ แล้วจะให้เขาจูบชายาตนได้อย่างไร การแต่งหน้านี้อย่างน้อยที่สุดก็ต้องทิ้งร่องรอยไว้หลายวัน มองดูคนตัวดำที่วิ่งมาหยุดยืนนิ่งตรงหน้าตน เขายื่นมือไปรับกล่องยาจากมือนาง ยกมือขึ้นหยิกที่ใบหน้ารูปไข่ เธอปัดมือเขาออก แล้วมองไปทางกลุ่มผู้ติดตามด้วยความระมัดระวัง ต่อหน้าผู้คนมากมาย เขายังทำรุ่มร่ามกับเธอ หากเจียนเฉาฉิงผู้นั้นอยู่ในเหตุการณ์ด้วย เช่นนี้มิเท่ากับว่าการปลอมตัวของเธอเป็นการกระทำที่สูญเปล่า หรือเขาไม่รู้ว่าคำว่าการประพฤติตัวที่ดีสะกดอย่างไร ดูเหมือนเขาจะมองออกถึงความกังวลใจของเธอ โมจิงอี้รีบอธิบาย วางใจเถอะ เจียนเฉาฉิงไม่ได้เดินทางไปพร้อมกับเรา ข้านัดเขาไว้แล้วว่าให้ไปพบกันที่เขตจินหมิง ทุกคนที่นี่ล้วนเป็นคนของจวนอ๋องทั้งหมด หลังเธอฟังแล้วก็รู้สึกโล่งอก แต่ในเวลาต่อมาก็ยิ่งเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้น จากนิสัยของเขาที่มักจะทำให้เธอรู้สึกตกใจ หากอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีคนนอก เขาจะมีเพียงเพิ่มระดับการพูดจาแทะโลมเธอ ไม่รอให้เธอนึกออกถึงแผนการรับมือ ก็มองเห็นสีหน้าเขาที่แสดงออกถึงความรังเกียจในตัวเธอ กวาดตามมองเธอตั้งแต่หัวจดเท้า จากนั้นก็แสดงความเห็นต่อการแต่งหน้าของเธอ น่าเกลียด มู่อิงซีส่งเสียงเหอะเย็นๆให้เขาไปคำนึง ข้าคิดว่าดีแล้ว มีหรือเธอจะไม่รู้ว่าในหัวเขากำลังคิดเรื่องอะไร ต้องเป็นเพราะเธอแต่งตัวเช่นนี้ ทำให้ความต้องการที่อยากจะแทะโลมของเขาลดลง ซึ่งนี่ตรงกับความต้องการของเธอ เห็นนางมีท่าทางหยิ่งผยอง เขาจึงก้มหน้าลงกัดปากนาง เพื่อเป็นการลงโทษ ขณะที่ดวงตาทั้งสองข้างของนางยังเบิกกว้าง เขาก็ละริมฝีปากออก ลิ้มรสเพียงเล็กน้อย ริมฝีปากบิดโค้งขึ้นอย่างชั่วร้าย ไม่เลว รสชาติริมฝีปากไม่แปรเปลี่ยน โม่จิงอี้ เธอขบเคี้ยวเขียวฟันจ้องเขาเขม็ง หากวันใดเขาไม่ทำตัวรุ่มร่ามกับเธอ จะทำให้ทั่วทั้งตัวของเขาไม่สบายงั้นหรือ ช่างน่าเสียดายที่เมื่อครู่เธอยังเป็นกังวลในตัวเขา คนเช่นเขาควรถูกสั่งสอนสักหน่อย มิเช่นนั้นก็จะไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ ข้าขอเตือนท่าน เธอยื่นมือออกไป ใช้นิ้วชี้ไปที่เขา ขณะกำลังจะเอ่ยเตือน ทั้งนิ้วและมือก็ถูกเขากุมไว้ อย่าลืมว่าสถานะตอนนี้ของเจ้าคือผู้ติดตามข้า ระวังคำพูดด้วย นี่มิใช่ท่าทางที่ควรกระทำกับเจ้านาย เขาหัวเราะเบาๆ มืออีกข้างโอบรอบเอวนางไว้ พาขึ้นรถมา ขณะประตูรถปิดลง ก็หันไปหาเก๋อเฉาแล้วเอ่ย ออกเดินทางเถอะ นั่งบนรถม้า มู่อิงซีตะเกียกตะกายออกมาจากอ้อมกอดเขาด้วยความยากลำบาก หลบหลีกไปอยู่ยังที่ห่างไกลจากเขามากที่สุด กล่าวอย่างโกรธเคือง โม่จิงอี้ ข้าคิดว่าพวกเราควรมีข้อตกลงระหว่างกัน โอ้ ไหนลองว่ามาสิ โม่จิงอี้ยกมือขึ้นกอดอก พิงรถม้าด้วยท่าทางงัวเงีย ขณะรอฟังประโยคถัดไปของนาง ข้อที่หนึ่ง ข้าเป็นผู้ติดตามท่านได้ แต่ท่านไม่สามารถทำอะไรรุ่มร่ามกับข้าได้ ท่านเคยพบเห็นเจ้านายคนใดแตะเนื้อต้องตัวผู้ติดตาม แล้วหยอกล้อหรือ ยิ่งไปกว่านั้น ข้าปลอมเป็นบุรุษ ท่านอยากให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ว่าท่านมีความชื่นชอบในตัวบุรุษเป็นพิเศษหรือ อืม ขอแค่อีกฝ่ายเป็นเจ้า ข้าล้วนไม่ถือสา เขาตอบกลับอย่างเฉยเมย แสดงให้เห็นชัดว่าไม่ใส่ใจกับเรื่องนี้ แต่ข้าถือ ได้ ข้ารับปากเจ้า หากมีผู้อื่นอยู่ จะไม่ทำตัวรุ่มร่ามกับเจ้า โม่อิงซีจ้องมองเขาโดยไร้คำพูด ความหมายเขาคือ หากไม่มีผู้อื่นก็ไม่รับประกัน ข้อที่สองเล่า โม่จิงอี้ไม่สนใจสีหน้าสับสนของนาง เร่งถามข้อตกลงข้อที่สอง ข้าตอบตกลงเป็นผู้ติดตามท่าน เพื่อหลบหลีกการเข้าวัง ท่านอย่าได้คาดหวังให้ข้าทำงานเล็กๆน้อยๆ มองว่าข้าเป็นบ่าวแล้วเรียกใช้งาน เขาพยักหน้า คนที่คอยรับใช้ทำงานเล็กๆน้อยๆให้เขามีมากมาย เขาไม่เคยคิดจะเรียกใช้นางทำงานให้ เขาทนไม่ได้ที่จะเรียกใช้นาง ไหนลองว่าข้อที่สามมา ข้อที่สามระหว่างอยู่ที่เขตจินหมิงข้าไม่มีทางพักห้องเดียวกับท่านเด็ดขาด อีกทั้งไม่ได้รับอนุญาตจากข้าท่านไม่สามารถเข้ามาในห้องข้าโดยพลการ โมจิงอี้ขมวดคิ้วเขามีแผนว่าจะพักห้องเดียวกับนางจริงแต่เขาก็ไม่สามารถควบคุมจิตใจของตนเองได้ฟ้ารู้ดีหากเมื่อใดได้อยู่กับนางเขาไม่รู้เลยว่าจะสามารถบังคับตนเองได้หรือไม่อาจลงมือทำอะไรนางก็เป็นได้ ขอคิดดูก่อน ไม่จำเป็นต้องคิดทั้งสามข้อนี้ท่านต้องรับปาก สีเอ๋อไม่เคยมีคนบอกเจ้าหรือ ว่าการทำข้อตกลงนั้นต้องเท่าเทียมกัน ข้อเสนอทั้งสามข้อนี้เจ้าคิดว่าจะเอาอะไรมาแลกเปลี่ยนโมจิงอี้ยิ้มเล็กน้อยถามกลับนางนิ่งเงียบไปชั่วขณะเงื่อนไขเหล่านี้โดยพื้นฐานแล้วเขาควรจะปฏิบัติมิใช่หรือ สีเอ๋อถ้ายังคิดไม่ออกว่าจะใช้อะไรมาแลกเปลี่ยนงั้นเงื่อนไขทั้งสามข้อที่เจ้าพูดมา ข้าก็สามารถปฏิเสธได้ทั้งหมด ท่านยังอยากให้ข้าช่วยเจ้าเมืองซีอยู่หรือไม่ หากท่านไม่ยอมรับเงื่อนไขข้าจะมีจิตใจปรุงยาได้อย่างไร สีเอ๋อถือว่าสิ่งนี้เป็นเงื่อนไขที่ใช้แลกเปลี่ยนระหว่างเรา เป็นการแลกเปลี่ยนที่ไม่ยุติธรรมก่อนหน้านี้ข้าไม่รู้ว่าท่านจะให้ข้าถอนพิษซินกูทั้งพิษซินกูยังมีถึงสามระยะแต่ละระยะก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพียงนางคิดถึงเรื่องนี้ความโกรธก็ปะทุขึ้นตัวนางเองเมื่ออยู่ต่อหน้าเขาก็ต้องถูกกลั่นแกล้งไปตลอดเมื่อไรจะหลุดพ้นเสียทีโมจิงอี้ถูกคำพูดของนางยั่วให้ขบขันเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าพิษซินกูจะจัดการยากขนาดนี้ในหลายวันที่ผ่านมาทำให้นางต้องลำบากแล้วจริงๆ เช่นนั้นก็ตามใจเจ้าดูสิทำให้เจ้าโกรธแล้วเขาหยิกที่ใบหน้านางช่างเถอะเขาเองก็ไม่อยากจะลงมือกับนางในสภาพนี้ผ่านมาครึ่งปีก็รอมาแล้วไม่จำเป็นต้องรีบร้อนเขายังเข้าใจด้วยว่าหากยังยืนยันจะบังคับผลลัพธ์มีเพียงแค่บีบให้นางจากไป ในเมื่อรับปากแล้วเงื่อนไขข้อแรกที่รับปากเล่าผ่านไปเพียงครู่เดียวท่านก็ฝ่าฝืนกฎเสียแล้วนางตีที่มือเขาอย่างโกรธเคือง ยังไม่ถึงเขตจินหมิงไม่ถือว่าฝ่าฝืนกฎ นางกระตุกมุมปากเล็กน้อยอยู่กับผู้ที่มักเล่นแง่เช่นนี้ช่างไร้ซึ่งวิธีจะเจรจาด้วย กลุ่มคนรีบเดินทางโดยใช้เวลาหนึ่งวันหนึ่งคืนเต็ม ในที่สุดเช้าตรู่ของวันที่สองก็เดินทางมาถึงเขตจินหมิง ก่อนจะเข้าเมือง มู่อิงซีไม่สนใจการต่อต้านของโม่จิงอี้ ยืนยันว่าจะนั่งอยู่ด้านนอกข้างคนบังคับรถม้าแล้วเดินทาง หากจะเล่นละครก็ต้องเล่นให้สมจริง เธอไม่อยากให้ผู้อื่นสังเกตได้ถึงสถานะพระชายาของเธอ โม่จิงอี้นั่งโกรธตนเองอยู่ในรถม้า สั่งหลานเยียนปลอมตัวให้นาง เพราะกังวลว่าหากฐานะถูกเปิดเผย นางจะเป็นอันตราย ปลอมเป็นผู้ติดตามเพื่อความสะดวก และถือโอกาสกลั่นแกล้งนาง ด้วยฐานะนี้คิดว่าจะยิ่งกลั่นแกล้งนางได้ง่าย ไหนเลยจะรู้ว่านางจะจริงจังกับสถานะนี้ ผู้รักษาเขตอานออกมาต้อนรับด้วยตนเอง นำพวกเขาไปยังจวนอาน ท่านอ๋องอี้ เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านมาพำนัก ณ จวนเสี่ยกวาน ช่างเป็นเกียรติแก่เสี่ยกวาน เสี่ยกวานได้สั่งให้คนจัดเตรียมอาหาร จัดเก็บห้องหับ มิทราบว่าท่านจะรับประทานอาหารก่อน หรือว่าพักผ่อนก่อนดี ผู้รักษาเขตอานยกมือขึ้นคำนับ สอบถามด้วยความเคารพ ท่าทางถ่อมตัวและนอบน้อม เจียนเช่าฉิงมาถึงแล้วหรือ โมจิงอี้ไม่ได้ตอบคำถาม แต่ถามถึงเจียนเช่าฉิงก่อน ทูลท่านอ๋องอี้ เมื่อวานช่วงพลบค่ำ นายท่านเจียนเดินทางมาถึงเมืองแล้ว เช้าวันนี้ออกไปว่าความแล้ว โมจิงอี้พยักหน้า ทีแรกเขาคิดอยากพบเจียนเช่าฉิงเพื่อเข้าใจในสถานการณ์ของคดีความ แต่ในขณะที่สายตาเขากวาดมองไปทางนอกประตูห้องโถง เห็นมู่อิงซียืนอยู่ด้านข้างเต๋อเฉาด้วยท่าทางระมัดระวัง เขามองออกถึงความเหนื่อยล้าบนใบหน้านาง เดินทางด้วยความยากลำบากมาทั้งวันทั้งคืน ผนวกกับร่างกายนางอ่อนแอ เมื่อคิดใคร่ครวญดู เขาจึงตัดสินใจว่าจะพานางไปพักผ่อนก่อน จึงกล่าว รีบเดินทางมาจึงรู้สึกเหนื่อยล้าเล็กน้อย ข้าจะไปพักที่ห้องพักก่อน นำอาหารส่งไปที่ห้อง หากเจียนเช่าฉิงกลับมา ให้คนไปตามข้าด้วย พะยะค่ะ พะยะค่ะ ท่านอ๋องอี้เชิญทางนี้ ผู้รักษาเขตอานพยักหน้ารัว จากนั้นก็เดินนำทางไปด้วยตนเอง พาพวกเขาไปส่งยังห้องพักฝั่งทิศตะวันตก เมื่อเข้าไปยังห้องพัก โมจิงอี้ก็หยุดฝีเท้า ผู้รักษาเขตอานเองก็หยุดตามเช่นกัน ผู้รักษาเขตอาน เชิญท่านตามสบาย หากมีเรื่องอะไรข้าจะให้คนไปบอก ผู้รักษาเขตอานเข้าใจในความหมายของเขา ยกมือคำนับกล่าว ขอเชิญท่านอ๋องอี้พักผ่อนตามสบาย จริงสิ เสี่ยกวานเห็นว่าท่านอ๋องมิได้นำเอาสาวใช้ติดตามมาด้วย จึงตัดสินใจเองโดยไม่ได้รับอนุญาตให้ผู้ดูแลจวนเลือกสาวใช้ที่คล่องแคล่วมาสามสี่คน เอาไว้ให้ท่านอ๋องเรียกใช้ เขากล่าวพลางโบกมือไปยังสาวใช้สี่คนที่อยู่ทางด้านหลัง สาวใช้สี่คนนั้นรีบก้าวเดินไปยังด้านหน้า แต่ไม่รอให้สาวใช้เหล่านั้นทำความเคารพ โมจิงอี้ก็เงยหน้าขึ้นมองแล้วเอ่ยห้าม ไม่จำเป็น ให้พวกนางออกไปเถอะ คือว่านี่ พะยะค่ะ เช่นนั้นเสี่ยกวานขอตัวก่อน ในตอนแรกผู้รักษาเขตอานอยากจะพูดอะไรต่ออีกสักหน่อย แต่มองเห็นท่าทางของโม่จิงอี้ที่ดูแน่วแน่ จึงเลือกที่จะสงบปากสงบคำอย่างชาญฉลาด เดินนำสาวใช้ที่จัดเตรียมไว้ออกไปพร้อมกัน รอให้ผู้รักษาเขตอานไปแล้วประตูจึงปิดลง โม่จิงอี้มองไปยังมู่อิงซีในตอนนี้ไม่มีผู้อื่น นางยังคงยืนนิ่งอยู่ข้างเต๋อเฉาไม่ไหวติง สิ่งนี้ทำให้เขาไม่พอใจ ปลายคางกระดกไปทางห้องนอนหลักกล่าวกับนาง เดินทางมาทั้งวัน เจ้าไปนอนที่ห้องนอนหลัก อีกสักพักหากอาหารส่งมาแล้วจะให้คนไปเรียก ท่านลืมข้อตกลงสามข้อของเราแล้วหรือ มู่อิงซีรีตามองเขา นางไม่มีทางพักห้องเดียวกันกับเขาโมจิงอี้ไม่รู้จะทำอย่างไร นางช่างคิดมากเสียจริง เจ้าพักที่ห้องนอนหลัก ข้าจะพักที่ห้องนอนด้านข้าง ไม่ก็ห้องหนังสือ เช่นนี้เจ้าพอใจหรือไม่ แต่ไหนแต่ไรเขาไม่เคยให้ตนเองลำบาก แต่เพื่อนางเขายอมทำลายกฎเกณฑ์อีกครั้ง จะทำอย่างไรกับสตรีผู้นี้ ที่ไม่เพียงไม่ซาบซึ้งใจ ยังผลักใส่เขาออกไปอีก นางส่ายหน้า เรือนนี้ของท่าน ผู้รักษาเขตอานและเจียเช่าฉิงสามารถมาได้ทุกเวลา หากข้าพักที่ห้องนอนหลักจะไม่เหมาะสม ข้าจะพักที่ห้องนั้น นางพูดพลางชี้มือไปยังห้องข้างที่อยู่ไกลที่สุด โมจิงอี้หรี่ตาลงอย่างร้ายกาจ ไม่มองแม้แต่ทิศทางที่นางชี้มือไป กล่าวข่มขู่ทันที ไม่อนุญาต เจ้าต้องพักที่ห้องนอนหลัก หรือไม่ก็พักที่ห้องข้างห้องนอนหลัก ไม่มีตัวเลือกอื่น ใครสนท่านกันเล่า เธอชำเลืองมองเขา จากนั้นก็นำเอากล่องยาพาดไว้ที่หลัง ยืดตัวตรงเดินผ่านเขาไปทางห้องข้างที่ตนเองชอบ เธอไม่มีทางที่จะใช้ชีวิตอยู่ ภายใต้การใช้อำนาจพร่ำเพรื่อของเขาตลอดไป แต่ไม่รอให้เธอเดินผ่านตัวเขาไป ข้อมือก็ถูกจับเอาไว้ ในเวลาต่อมา เธอจึงได้ยินเสียงถอนหายใจอย่างจนปัญญาของโม่จิงอี้ สีเอ๋อ เจ้าคิดว่าข้ามาที่เขตจินหมิง เพื่อมาเที่ยวเล่นงั้นหรือ เจียนเช่าฉิงจะออกว่าความตั้งแต่เช้าตรู่ หากเป็นการว่าความเล็กๆ จะมีความจำเป็นนี้หรือ สิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่คือคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง และคดีของถูกขโมย วิธีของผู้กระทำความผิดอำมหิตยิ่งนัก ผู้รักษาเขตอานถูกราชสำนักสั่งเด็ดขาด ว่าให้จัดการคดีนี้ให้เสร็จสิ้นภายในครึ่งเดือน จับตัวผู้กระทำความผิดมาให้ได้ เจ้าคิดว่าคนเหล่านั้นจะนั่งงอมืองอเท้ารอเฉยๆงั้นหรือ ไม่แน่ว่าพวกเขาอาจกำลังจับตามองจวนอานเรียบร้อยแล้ว ถึงขั้นส่งคนดักซุ่มโจมตีเข้ามา เจ้าไปพักอยู่ไกลขนาดนั้น หากเกิดอันตราย ข้าปกป้องเจ้าได้ไม่ทัน หากเป็นเช่นนั้นจะทำเช่นไร มู่อิงซีชะงักไป จิตใจถูกคำว่าคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่เขากล่าวถึงดึงดูด เกิดความกระตือรือร้นขึ้นมา ไหนลองว่ามา เป็นคดีความเช่นไร โมจิงอี้ลูบหน้าผาก บนใบหน้าของนางเขามองไม่เห็นความหวาดกลัวแม้แต่น้อย ช่างเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจ เขาไม่อยากให้นางยื่นมือเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องคดีความ ในเวลานี้เขาเริ่มรู้สึกเสียใจภายหลังที่พูดเรื่องนี้ออกมา สีเอ๋อ ที่ข้ารับปากเจ้าสามข้อข้าจะทำตาม ให้เจ้าพักที่ห้องข้างข้า เพื่อจะสามารถรักษาความปลอดภัยให้เจ้า เรื่องคดีความข้าและเจียนเช่าเฉียงจะจัดการเอง นี่เป็นความลับสำคัญของราชสำนัก ไม่เหมาะที่เจ้าจะเข้ามาเกี่ยวข้อง เชื่อฟังข้า กลับไปพักผ่อนที่ห้องนอนหลัก มู่อิงซีเบ้ปาก เขาไม่ยินยอมที่จะพูดถึง แม้ตัวเธอจะบังคับถามอย่างไรก็ย่อมไม่เกิดผล และเธอเองก็ไม่อยากเสียเวลาเปลืองน้ำลาย เธอดึงข้อมือออกมาจากมือใหญ่ของเขา อาการประนีประนอมในก่อนหน้านี้กลายเป็นดื้อดึงอีกครั้ง จำเอาไว้ หากไม่มีการอนุญาตจากข้า ห้ามเข้าไปในห้องข้า มิเช่นนั้นข้าจะย้ายไปอยู่ห้องที่ไกลที่สุด ทิ้งคำพูดเหล่านี้ไว้แล้ว นางจึงเปลี่ยนทิศทาง เดินไปยังห้องข้างของห้องนอนหลักแทน ชีวิตนั้นสำคัญ นางไม่อยากจะเอาความปลอดภัยของตนเองไปยั่วยุให้เขาโกรธ มู่อิงซีเพิ่งจะปิดประตูห้องลง ก็ได้ยินเสียงเหอะที่เย็นชาของโม่จิงอี้ลอยมาจากด้านนอก คิดจะดูอีกนานแค่ไหน ลงมา เวลาต่อมาเสียงผิวปากก็ดังขึ้น ตามด้วยคำพูดหยอกล้อที่คุ้นหูของลู่เส้าเฉิน ชิชิ เมื่อครู่ข้าเกือบคิดว่าตนเองตาพร่าเสียแล้ว ท่านอ๋องอี้ของเราคาดไม่ถึงว่าจะยื้อยุดฉุดกระชากเสี่ยวซือเพื่อพลอดรัก ยังคิดอยู่เชียวว่าจะส่งข่าวให้พี่สะใภ้บอกนางว่าสามีของนางมีความนิยมในตัวบุรุษ ไม่รอให้ลู่เซาเฉินพูดจบ กริชเล่มหนึ่งก็ลอยมาปักอยู่ตรงประตูด้านหน้าเขา ศีรษะเขาเอียงหลบไปอีกข้าง หลบหลีกการถูกโจมตี กริชลอยเฉียดผ่านหูไป อามิตาพุทธ ยังดีที่การตอบสนองข้าว่องไว มิเช่นนั้นบนศีรษะข้าคงมีรูเพิ่มขึ้น จิงอี้ เจ้าช่างอำมหิต เขาตำหนิพลางกระโดดลงมาจากต้นไม้ ไม่รอให้เขาเดินเข้าไปใกล้โม่จิงอี้ ประตูที่ปิดสนิทก็เปิดออกกระทันหัน ตามมาด้วยเข็มเงินหลายเล่ม การโจมตีครั้งนี้ใช้แรงกำลังภายในไม่เท่ากับที่โม่จิงอี้ขว้างกริชออกมา ด้วยวิทยายุทธของลู่เซาเฉินจึงสามารถรับไว้ได้ ทว่าขณะกำลังจะยื่นมือออกไปรับ ภายในหัวก็เปลี่ยนความคิด นึกถึงความทุกข์ทรมานที่มู่อิงซีเคยทายาไว้ที่เข็มเงินเมื่อหลายเดือนก่อน จึงรีบชักมือกลับ เลือกที่จะเอียงตัวหลบเข็มเงินแทน พวกท่านสองสามีภรรยาจิตใจอำมหิต ต่างคนต่างอยากเอาชีวิตข้า เป็นจริงดังที่ว่าเกิดมาคู่กันโดยแท้ ลู่เซาเฉินส่ายหน้าพลางถอนหายใจ พูดจบก็มองไปทางประตูที่มีมู่อิงซียืนอยู่ หากไม่ได้ตั้งใจมองก็คงดี เพียงแค่เหลือบมองก็หลุดหัวเราะเสียงดังออกมาทันที อบ ฮ่าฮ่าฮ่า ท่านเองก็ถูกพิษของหลานเยียนเข้าให้แล้ว ทำให้ท่านอัปลักษณ์ถึงเพียงนี้ ช่างไม่ยุติธรรม จิงอี้ยังกล้าป้อนคำหวานกับท่านในใบหน้าเช่นนี้
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ